สิได้ขึ้นไปหายามแฮวทุกคนเลย แฮวเขาพอเท่าเขาห้างไว้นะ โอ้นะอากาศทุกคนเลยลูด นะ กินข้าวกับหยังบักที ปิ้งเป็ด ทักทายสบายดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้ขึ้นป่าเอแล้วทุกคนเลย ขึ้นผู้เดียวทุกคนเลยบ่ได้เอาน้องหมามานำเด้ มานะมาฮอดห้วยนี่นะน้ำห้วย ขนาดฝนบ่ได้ตกเลยเนี่ยหลายทุกคนเลย ถ้าสมมุติว่าฝนตกนี่ค่อยนี่คือสิกลับบ้านบ่ได้เลยนี่ เพราะว่ามาเส้นนี้นี่ เอารู้จักห้ามไปพุ้นนั่นบัดขามามันสิห้ามบ่ได้คันฝนตกนะ แต่ก่อนนี่มีแต่มาทั้งพุ้นแล้วบ่ได้ห้ามห้วยอันนี้มีแต่มาสุดอยู่ห้วยอันนี้ล่ะ อยู่ในตูบเนี่ยนะแต่จอดรถไว้หั่นละคันสิไปก็ห้ามห้วยไปพุ้นแล้วมันเยอะไกลนะนะขี้งอยางก็เลยเยอะเอารถไปพีมันนี้ น้ำลายทุกคนเลยฮะนะ เฮ็ดหยังเลยนี่ย่านฝนตกลัดทางกับปะนะ ช่วงนี้ไปเป็นช่วงท้ายเดินแน่ย่านพายุนะคึมนะ คันฝนตกนี่เบาบ่ได้เด้ฝนแห้งนี่หอบกลางกลางคืนเลยเด้นี่ฝนตกกลางคืน ส่วนหลายสิมาบ่ทันเนาะคันฝนมันได้ตกแล้วน้ำมันมาไวปะนะน้ำดานนะ น้ำแกงโดนนี้แห้งได้ รอบนี้นะว่ายังขึ้นไปนอนอยู่หลุมผู้แล้วทุกคนนะ ไปนอนอยู่ตู้พู้นแหละ ตู้เพชรใหม่อยู่หลุมผู้พู้ พยายามกับดักก่อน มาระหว่างทางเห็นห้อยรถเขาเจ้าได้ ห้อยรถจาก หลบเมื่อเลย เส้นทางเส้นนี้คนบ่ค่อยเอารถมาเนาะ บ่ค่อยเที่ยว มีขั้นเดียวเห็น เขามาเที่ยว เขาเมื่อแล้ว เดี๋ยวรถเขาไปไว้อยู่ฮะ มืดฝนก็กำมากำมาทุกคนเอ้ย ปรับพายุตกเอ้ยพายุละ ปรับพายุฝนลง มามีท่านเสมอบ้านบ่ได้โลดนี่ ตั้งใจว่าสิมานอนคืนเดียวนึงได้มื้อนี้นะ รอบนี้นะ เสียงหมาเขาเจ้าเห่าอยู่พวกทางเตอพวก จากแม่นไทบ้านเลยเลย ป้าตัว เบิ่งดูเห็นโอมกินนะนะ เห็นบ่ เห็นโอมกินมาอันนี้นะหึงแล้วทุกคนเลย กินหึงแล้ว มาอัน มะขะเนินนี่นะ มันเป็นมีดก ยั่งอยู่ได้ ดิ ยั่งอยู่อยู่เทิงพุ่น ยังเห็นแดงๆอยู่แต่มันบ่หลายทุกคนเลย อันกินไม้น่ะมีมีทุกคนมีอันกินเก้าเลย โอ้คันเว้าเชื่อว่า เฮามาพบเห็นอมอยู่นี่แล้วลำบากทุกคนเลยมีแต่เคอต่อกันต่อเนื่องกับกกอื่น มันคือบ่มากินไม้วะ หรือว่าคนเอาแล้วบ่ นี่ มาฮอดแล้วทุกคนเลย อ๋อตะนุ สิได้เด้ ปิ้งปลาเย็นตั้งแต่มื้อนั้นน่ะไม่มีเพื่อกินเลยนะ โอ้ย จักสิกินดอนะ บ่มีเพื่อกินเลยทิมละลาทุกคนเลย มื้อนี้นี่ ค่อยนี่บ่ได้เอาแพร่อูแพร่เพลือมาเลยเด้ สิมานอนอยู่นี่มื้อนี้นะ โอ้เบ็ดก็มีนะ ไปเลยเกิดเป็นโนข้าวสารมีครบ สิได้ขึ้นไปหายามแฮวทุกคนเลย ไปเบิ่งแฮวก่อน แฮวเขาพอเท่าเขาห้างไว้นะ ปะคืนอยู่นี่ เนี่ยเลือหลังนี่คือหลานลานี่นะ ฮะ สงสัยร้านฝนนะนี่ได้ ร้านน้ำฝน โอ้นะอากาศทุกคนเลยลูด นะ กระยางอยู่ มันแมนอยู่บ่ลูดนี่ทุกคน เออเขาลันไว้ได้ฮะนะ เขาลันไว้สว่างทุกคนเลยบ่มีอันเยี่ยมมือนี่ ฮะนะลันไว้อยู่หมดเลย อ๋อ เดี๋ยวไปห้างก่อนไปห้างอยู่ชนผลพอได้ยามมื้ออื่นเช้า ห้างไปนำก่อน ฟ้าฝนก็มาแล้วทุกคนเลยแต่ตึงๆอยู่ ห้างมือแรงยามมื้อเช้าจะสิพ่อสำเร็จแล้ว ห้างก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเลย เห็นไหม ห้างลงมาแต่พูดทุกคนเลย หมดทุกคน อันนี้นี่หลังสุดท้ายนี่นะ บ่ได้นับเลยนะว่ามันมีจักหลางหลายเติบได้ทุกคนเลย หลายหลางเติบได้ นี่เสือเละจะขาดละหลังนี้นะ เรียบร้อย ถ้ายามแต่ตอนมื้ออื่นเช้าทุกคนเอ้ย มีของไปเลยได้ห้างตอนแรกมื้ออื่นเช้ายามนี่ คันได้ก็ห้างไว้ละสองมื้อมายามใครได้เด้ หรือแบบห้างในมื้อนี้มื้อฮื้อมายามพอดี แต่กี้ข้อยก็เคยเฮ็ดได้แหวอันนี้นะแหวไม้ปิ้งบ้านข้อยเอิ้นนะแหวแฟดแหวไม้ปิ้งแต่กี้นี่ข้อยก็เคยเฮ็ดตลอดมาแฟดแล้วดำหน้าแล้วแล้วมาแฟดคราวนั้นมาแฟดแล้วบางเทื่อก็ถืองูถือหลายสารพัดถือทุกคนเลยสัตว์นะเป็นไก่เป็นเพลกระถือหนูกระแตบ่มีแนวใดเลยทุกคนเอ้ยมีได้ได้เพลเลยได้มาตามทางก็มีพบเพลไปหากินข้าวก็แนวกินเอามาแต่บ้านทุกคนเอาปิ้งเป็ดมาแต่บ้านพวกมาเที่ยวนี้นี่ว่ามีเยอะไปไกลเด้อทุกคนค่อยถือเกิบอันนี้มานะค่อยไปไกลบ่ได้นะขออนุญาตเด้อนี่แต่มัน safety ได้ดีกว่าเกิบอีแตะแต่มันไปไกลบ่ได้ทุกคนเจ็บแล้วนี่ก็ดีขนาดอยู่ด้วยแคมแคมนี่เจ็บแล้วโอ้ยมันบ่เคยทุกคนถือเกิบบดเกิบอันนี้นะมันบ่เคยถือแล้วเจ็บตีนผัดขออนุญาตเด้ตีนผัดมันนีบนะนะมันนิ้วตีนมันตีบนะมันมีคือบางคนนิ้วตีนมันอ้านั่นนี่เนาะบ่เจ็บคือคอยนี่แนวนี้ทุกคนแนวนี้มันก็เต่งกันเลยเจ็บตั้งมันบ่มีไปเลยเด้ดงนี้ทุกคนเลยมันก็บกล้นเป็นไผ่อยู่ด้วยขี้ดินบ่มีไปเลยกินบ่มีหมูบ่มีไปเลยเฮามากินเลยมันบ่มีทุกคนมันอึดถ้ามันมีมันกินแล้วแต่ละกกนะอันนี้มันบ่มีมันก็บกล้นกองกองจนเยียบก็มีคุ้งดินทางผ่านมาบ่มีหมูตัวเริ่มมากินมันบ่มีหมูแล้วปิ้งเป็ดเอามาแต่บ้านกระดูกมันมันเหลือแต่กระดูกมันกับโหมันแจ่วก็มีนี่ลืมมาเด้แจ่วปลาร้าบองอ้าทุกคนเลยเห็นแล้วหรือไม่นะมาต้มกินกับแจ่วปลาร้าบองนี่นะหน่อไม้ซอดโด่งซ้ำกิ่วแข็งกิ่วแข็งนี่คักนะนี่แต่ห้ามบ่มีหม้อต้มนี่ติป้าฟืนกระเปะที่เหลือก็เขาพอเท่าว่าเขาเอาหม้อไว้แต่มีเห็นหม้อเดี๋ยวนี้ครับเนี่ยเขาเสิงไว้ลืมถามสิละว่าเอาไว้อยู่ที่เริ่มเนี่ยเอาไว้นี่สิละใส่แล้วเสิงไว้ อืม มะนาวเหมานำทางเอามาหน่วยเดียวก็เหสิซ้ำ ได้หน่อไม้ต้มกินกับคือสิดีว่าช่วงนี้หิวข้าวแบบนี้ คือสิแซ่บ เอาตามจริงเอาตามตรงนะทุกคนเลย ค่อยน่ะมา <coughs> ค่อยคือแบบ ในใจค่อยนะค่อยตั้งใจสิมายามแฮวนี่นะ มาสิครับพอเท่าลันไว้จนหมด เขากะบ่ได้มายามเขาก็เลยลันไว้ มันไกลทุกคนเลยบ่ได้เที่ยวยามนะ เขามือเขาก็ลันไว้เขามานี่เขาก็ห้างอีในนี้นะ ถ้าเฮาสิห้างไว้ผัดบ่มีเวลามายามมันไกลแหละเนื้อมันก็เน่าทิ่มซื่อๆนะเขาก็เลยลันไว้ แต่ค่อยมาค่อยรู้จักค่อยก็ลืมถามทีแรกว่า แหวนั่นแนวเลอนั่นนะ ถ้ารู้จักว่า เขาลันไว้บางเทื่อค่อยก็อาจจะบ่ได้มาเด้อนี่นะค่อยก็ไปสิไปทางอื่นประมาณนี้นะ อย่านะ มันได้มาแล้วทุกคนเลย เลยมีได้เผลอก็ก้าวข้องมายามเนื้อแหวนี่แหละ กินข้าวกับหยังบักที ปิ้งเป็ด มันก็แซ่บอยู่เด้ อืมโอเคทุกคน เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ช่ำนี้ทุกคนเลยเดี๋ยว รอติดตามกัน อี พี หน้า มือแรงกับถ้าฟังมือก่อนขั้นบ่เมยก็ได้ไปการทุกคนเลยขั้นเมยแล้วก็ย่าเพราะว่าเฮาไปบ่รอดย้อนเกิบนี่แหละ เอาเกิบนี่มา เกิบเตะผัดคาดทุกคนเลย คาดมือไปไรหมู่ฮะ บ่มีเกิบเตะซื้อ ก็เลยเอาเกิบนี้มาแทน โอเคทุกคน โชคดี สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย